วันนี้เนี่ยมีกระแสเรื่องของโฆษณานะคะที่ มีภาพลักษณ์ของการเหยียดสีผิวเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งเกิดการประท้วงขึ้นนะคะ โดยมีชนวนต้นเหตุมาจากโฆษณาแชมพูค่ะ ต้นเรื่องนะคะต้องย้อนกลับไปว่าทางร้านขายยาร้านหนึ่งเนี่ยเขามีการติดโฆษณาคุณผู้ชมที่เปรียบเทียบระหว่างเส้นผมสองแบบ ก็คือเขาเขียนว่าผมที่เป็นผมหยิกสีดำเนี่ยนะคะ แบบหญิงชาวแอฟริกันอเมริกันเนี่ยเป็นผมที่ dry and damaged hair ก็คือว่าเป็นผมที่แห้งเสีย แต่ว่าผมแบบสีบลอนด์แบบหญิงผมขาวเนี่ยเป็น fine flat นะคะ แล้วก็ normal hair นะคะ เขาก็เขียนแบบนี้ก็คือเป็นผมที่เรียบแล้วก็สุขภาพดีนะคะ เป็นผมที่เป็นผมปกติ ทีนี้พอร้านขายยาเนี่ยเขาแปะโฆษณานี้เท่านั้นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดกระแสการประท้วงขึ้นมาเลยนะคะว่าจริงๆแล้วโฆษณานี้เนี่ยแฝงไปด้วยค่านิยมของการเหยียดสีผิวนะคะ และนี่เลยค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงนะคะ ก็เข้าไปประท้วงนะคะทำลายร้านขายยาเลยค่ะ เพราะว่าเขาตั้งคำถามกันนะคะว่าคุณเนี่ยจะมาสร้างค่านิยมผมสวย จะมาสร้างค่านิยมแบบผู้หญิงผิวขาวในแอฟริกาใต้ ซึ่งแอฟริกาใต้เนี่ยมีคนผิวดำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แล้วมาโฆษณาแบบนี้เนี่ยมันใช่หรือไม่ยังไงนะคะ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะ คุณผู้ชมว่า racism must fall และ black hair is normal ค่ะ มีการรณรงค์กันนะคะว่าให้ออกไปประท้วงร้านขายยาดังกล่าวนี้ตามสาขาต่างๆนะคะ คือชื่อร้านขายยาเนี่ยชื่อว่า Clicks นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านเชนชื่อดังเหมือนกันค่ะในแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่ามีการคุกเข่านะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งแล้วล่ะในการเรียกร้องประเด็นเรื่องของการเหยียดสีผิวนะคะ จนสุดท้ายค่ะร้านขายยาแห่งนี้ต้องออกมาขอโทษนะคะ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ บอกว่ายอมรับแล้วว่าโฆษณาดังกล่าวเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงการเหยียดสีผิว เหยียดเชื้อชาติผ่านเส้นผมนะคะ รวมทั้งบริษัทแม่ของแชมพูยี่ห้อนี้เนี่ยค่ะ ก็ออกมาขอโทษเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ แล้วก็เคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนในแอฟริกาใต้ก็เคยเรียกร้องให้โรงเรียน อนุญาตให้นักเรียนสามารถที่จะไว้ผมบางทรงที่เป็นทรงธรรมชาติได้ อย่างเช่น ทรงเดดล็อก ทรงแอฟโร หรือว่าทรงคอนโรนะคะ ไปโรงเรียนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงวงการโฆษณานะคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งจริงๆค่ะ สำหรับประเด็นเรื่องของการเหยียดสีผิวในสื่อโฆษณานะคะ ก่อนหน้านี้ปี สองพันสิบแปด เคยมีแบรนด์เสื้อผ้ายักษ์ใหญ่แบรนด์หนึ่ง ชื่อย่อนะคะก็คือเป็นสองตัวอักษรละกันนะคะ ก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อแบรนด์เขา เขาทำโฆษณาที่เป็นเด็กผู้ชายผิวดำค่ะ ใส่เสื้อที่มีฮู้ดสีเขียวเนี่ยนะคะ แล้วก็เขียนว่า Coolest Monkey in the Jungle ค่ะ ก็หมายถึงลิงที่เจ๋งที่สุดในป่านะคะ ซึ่งคำว่าลิงเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกเพื่อจะเหยียดสีผิวนะคะ ก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยเกิดกระแสความไม่พอใจเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มีการเรียกร้องให้แบรนด์เนี่ยยุติโฆษณาดังกล่าว จนสุดท้ายทางแบรนด์ก็ต้องออกมาขอโทษนะคะ แล้วก็ลบโฆษณานี้ออกไปค่ะ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นแบรนด์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มีในเมืองไทยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสเปนนะคะ เขาก็เคยออกชุดนอนที่เป็นลายทางนะคะ แล้วก็มีรูปดาวสีเหลืองแบบนี้แหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถูกเรียกร้องนะคะ เพราะว่าชุดดังกล่าวเนี่ยคล้ายกับชุดนักโทษชาวยิวที่สวมในค่ายกักกันของนาซี ก็เลยมีการเรียกร้องว่าให้ทางแบรนด์เนี่ยช่วยเอาสินค้าตัวนี้ออกจากร้านไปนะคะ ซึ่งสุดท้ายทางแบรนด์ก็ต้องออกมาขอโทษเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวมากๆนะคะ หรือแม้แต่โฆษณายาสระผมนะคะ เป็นยี่ห้อหนึ่งแบรนด์หนึ่งละกันนะคะ ก็เคยทำโฆษณาตัวนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม คือเป็นผู้หญิงผิวดำที่ถอดเสื้อออกมาแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผิวขาวนะคะ ตอนนั้นก็เป็นกระแสเลยค่ะว่าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างค่านิยมความสวยเลยนะ ว่าจะต้องเป็นความสวยแบบเดียว คือไม่พอใจเหรอกับ การเป็นผู้หญิงผิวดำจนต้องถอดออกมาแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผิวขาวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ ในเมืองไทยเองก็เคยเกิดกรณีแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเป็นโฆษณาของยาเสริมอาหารชนิดหนึ่งที่ช่วยให้ผิวขาวนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเกิดกระแสข่าวเพราะว่าในโฆษณาเนี่ยเขาเขียนคำพูดหนึ่งนะคะว่าแค่ขาวก็ชนะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของการต่อต้านโฆษณาชิ้นนี้เลยนะคะว่าทำไมล่ะแค่ขาวเนี่ยก็ชนะแล้วหรอนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันแฝงไปด้วยนัยยะของการเหยียดสีผิว จนสุดท้ายเนี่ยทางแบรนด์ก็ต้องออกมาขอโทษ แล้วก็นักแสดงที่เป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นนะคะ ก็ต้องออกมาขอโทษเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ